สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะเป็นวันสุดท้ายในการกินเจของพวกเราสองคนนะครับ คือแล้วสิ้นสุดพรุ่งนี้นะครับ แต่ว่าเราจะขอ สุดท้ายนะครับ เป็นวันนี้วันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ จะมาซื้อ กระทงนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการซื้อกระทงนะครับ เพื่อบูชาเทพเจ้านะฮะและสะเดาะเคราะห์นะครับผมวิธีการนะฮะก็จะมี เลือกกระทงนะฮะเลือกตามชอบนะครับ ก็เขียนชื่อนามสกุลนะครับ เราก็จะมีการตัดเล็บ ตัดเล็บตัดผมนิดหน่อยนะครับ ใส่เข้าไปในกระทงนะครับ เพื่อเรา ลอยไปนะครับ เพื่อให้หมดหมดโรคภัยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับตามความเชื่อและความศรัทธาของเรานะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ที่ศาลเจ้าช่ำเซี่ยวนะครับอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไป ใส่เขียนชื่อแล้วก็ ตัดเล็บตัดผมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราแกะแล้วเราก็จะเขียนชื่อครับผมเพื่อนะฮะเพื่อสะเดาะเคราะห์แล้วก็บูชาเทพเจ้าด้วยนะครับ ขอให้ปีนี้นะฮะเป็นปี มงคลสำหรับเรานะครับ เราใส่เข้าไปในกระทงนี้ใช่ไหมครับ